ตอนนี้นะครับผมในโลกของเรานะครับจู่ๆนะครับก็ได้มีจอมมารกำเนิดขึ้นนะครับผมแล้วก็จอมมารคนนี้สั่งการนะครับลูกสมุนปีศาจของเขานะครับได้บุกหมู่บ้านทั้งพี่ไฮแล้วก็เรเนี่ยถูกเลือกนะครับผมให้เป็นผู้บุกเบิกนะครับในการเข้าไปในแดนปีศาจก็อย่างเรนะครับเป็นผู้กล้าแห่งแสงนะครับก็ถือดาบแห่งแสงนะครับผมส่วน
โอ้
พี่ไฮเป็นผู้กล้าแห่งมีดนะครับผมก็เลยถือมีด
ระเบิดฮะใช่พี่ปาไปกลางดงก็บิน
20
อือ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
พี่โยนไปตรงนี้แล้วก็
โอ้ ไม่แล้วพี่เราทำลายหมู่บ้านกอบบินดาบแห่งแสงใช้ใส่กอบบิน ส่วนใหญ่มันก็ได้ต้องเป็น
ก็บินนี่ปกติเราขายอะไรกันนะ
ขายหูขายตาผมดูมากอบบินสเลเยอร์พี่
<laughs> แน่ใจนะว่าเราเป็นคนดีอะ
นักรบปีศาจ
โยนหูให้สักอันหนึ่งไหม
หมากำลังกินหูกับกำลังอร่อยเลยไอ้ตัวนี้บอกว่าบักอาร์ต
ผมพ่นใยแมงมุมใส่
มันครอบหมาไว้
ที่ผมจะยืมดาบแห่งแสงเข้ามาสักรอบหนึ่ง
ตายเลย
ต้องไม่ใช่ต้องบอกว่าชิ้นส่วนร่างกายของปีศาจระดับสูงก็มีราคาแพงเหมือนกันนะไป
ผู้กามีด
ได้
โซโร
Solo Leveling ไหมเนี่ย
โอเค
ง่าย
ไม่สับมาละแล้วก็
ไปกันต่อดีกว่า
อ่ะไปกันต่อดีกว่าทองเทิงอะไรใครเขาใช้กัน
ไปกันต่อดีกว่า
ได้เลยพี่ คุณลิองนะครับผมจะรับบทเป็นนายตำรวจสุดเท่นะครับผมที่
เฮ้ย
ได้รับแจ้งสายโทรศัพท์สายหนึ่งครับแบบตุ๊ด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 คุณตำรวจคะน่ากลัวมากเลยค่ะเจอศพค่ะทางคุณตำรวจเนี่ยได้รับทราบว่ามีคนบาดเจ็บด้วยก็เลยพาคุณแพทย์สนามนะครับคุณแพทย์สนาม <laughs> นั่นคือคุณอากินั่นเองเนี่ยครับผมเพื่อที่จะมาตรวจสอบนะครับผมว่าพื้นที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็แก้ไขเหตุที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับผมโกที่สูงที่สุดก็คือจับคนก่อกระทำผิดให้ได้ร่างของผู้คนนะครับ4คนนอนจมกองเลือดอยู่แล้วก็พบกับ ของที่ถูกระเบิดแล้วก็ไฟไหม้มากมายอากิตรวจสุขภาพก็ทราบว่าเขามีรูนะครับผมเหมือนรอยรูกระสุนหลายจุดบนร่างกายลูกตาเนี่ยถูกควักออกไปแล้วก็หูโดนตัดออกไป
มันไม่ใช่โดนระเบิดแล้วเนี่ยไปขึ้นรถขึ้นรถ
พื้นที่ถัดไปแล้วก็พบว่ามีหมาจำนวนมากกำลังกินอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็โดนเขาเรียกว่าตะข่ายครอบอยู่นะครับผมแล้วก็เห็นร่างคนที่ไม่มีหัวอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคนคนนี้ที่กำลังกรีดร้องอยู่แล้ว ช่วยด้วยครับคุณตำรวจช่วยด้วยผมก็เจอคนถือปืนกระบอกใหญ่กับอีกคนถือมีดแล้วก็พบหัวคนเต็มไปหมด
ฉันคิดว่าเรามาช่วยกันดึงตะข่ายช่วยเจ้าหมาน้อยก่อนไหม
คืออะไรอ่ะ
นั่นมันหูใช่ไหมน่ะ พอจะเดาได้แล้วว่าหูนี่มันน่าจะเป็นหูของคนก่อนหน้านะ
ใช่แล้วล่ะครบเลยล่ะตรงเนี้ยนะ
มาเลยเจ้าหมาขึ้นรถ
ไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
เออ
ส่วนในของหมู่บ้านก็เจอกับกอบลินทรัค 372.201V
บันได เละบันได
แล้วก็ ทหารมิโนทอร์ก็เข้ามาบังข้างหลังไว้เลยหยิบบันไดขึ้นมาพาดตรงนี้นะแล้วก็ทำการวิ่งตีลังกา
สวย
แล้วก็ลงอย่างสวยงาม
เอาดิ
ผมโดนขึ้นหน้ารถเลย
พี่พยายามจะกระโดดแต่ว่าโดนรถกระแทกชนปึ้งไปชนมิโนทอร์ตรงข้างหลังกอบลินที่เห็นพี่ล้มลงไปก็ใช้โอกาสนี้เดินลงมาล้อมพี่
ใช้ความพลิ้วไหวดังสายน้ำยิ่งไปตัดขาเขาได้ปะ
ชุบชุบชัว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  ขาฉัน
ปามีดสามอันเลยใส่หัวผู้คุม
ปามีดมันเลยเหรอ
จึกจึกจึก
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
นี่ไอ้กอบลินที่ขาขาดมันก็ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรมันทำอะไรไม่ได้
หัวมันมีค่าไงพี่หัวกอบลิน
เอาหัวไปใช่ไหมพี่โอเค
เฉือน นะ
เราเป็น
พี่มีหัวกอบลินตีด
ก็ไปเดินไปเดินไปเดิน
เอาไปได้จะได้แบบขายทั้งตัวเลย
ตีด ตีด ตีดตีด
ก็เร็วกว่านี้ได้ปะ
ตีดพบว่ามีกลุ่มลัทธิปีศาจเนี่ยกำลังบูชายันเด็กคนหนึ่งทำให้เด็กเนี่ยปิดตาเด็กแล้วก็ให้สู้กับปีศาจตัวใหญ่นะครับ
ในมีที่ตาของปีศาจตาตรงกลาง
ที่ตาของปีศาจได้เลยโต้มนะครับผมแล้วก็มีเหรียญ
ตุ้มเอาดิ
drop ลงมา5เหรียญฮะ
เฮ้ย
ลัทธิพวกนี้ก็เริ่มวิ่งหนีกันนะครับผม
เฮ้ยถึงเวลาแล้วปามีดสามเล่มไปใส่ลัทธิแถวบนแล้วกันโอ้โห
แต่ โอเคพี่ฟิวปักตรงนี้ครับ
โอ้โห
พี่โยนมีดที่สองไปพี่ปึ๊บ
โอ้โหแม่งโดนกูเต็มเต็มเลยกู
เอ้าเวน
ปึ๊บปักตรงนี้พี่จึ๊กพี่
โอ้มึงจิ้มกูเลย
อยู่ในระหว่างเงื้อและขว้าง เอ้า
ใครปาหน้าไม่มาวะใครอะ
ปึ๊บปักตรงนี้พี่จึ๊กพี่อ่ะเอา
จิต
แล้วมีดกูไปไหนเอ้า
อยู่ที่กู
มึงเก็บไว้ทำไมอ่ะ
สัก2 หลอดครึ่งเลยพี่
เออ
ผมได้ยินเสียงอะไรเหมือนเสียงระเบิดแล้วก็เสียงแปลกๆตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนหมดแล้วอะครับครอบครัวผมอยู่ไหน
เด็กมาเด็กมา
พี่จะพา
เตะเตะ
ถือค้อนเนี่ยพาไปขาย
ผมไปไหนเหรอครับ
เรา
ไปขาย
โอ้โห
โอ้
ไอ้ตรงที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้มันเหลือแต่กองเลือดใช่ไหมล่ะ
เออหรือว่า
แสดงว่าต้องมีการเคลื่อนย้ายศพใช่ไหม
ทำไมคนนี้ถึงเอาไปแค่หัวกับขา
นั่นน่ะสิ
ไปขึ้นรถเถอะไปขึ้นรถเถอะไปต่อดีกว่า
อ๋อ
โอ้
นี่เป็นที่แรกที่เราไปเจอศพ
คือวันนี้ผม มีงานปาร์ตี้กับที่บ้านผมพาลูกผมมาด้วยแล้วลูกผมกำลังจะตีพิญญาต้าครับผมแต่
ฮะ
เออ
ว่าจู่ๆก็มีคนถือปืนยิงปืนใส่พิญญาต้าแล้วก็
อ๋อ
พาลูกผมไปผมช่วยลูกผมด้วยครับช่วยลูกผมด้วย
อ๋อ
ฉันเห็นแล้วพิชต้าที่แตกนะคุณเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะตามลูกตัวจริงมาให้ระหว่างนี้คุณอยู่กับน้องหมาไปก่อนนะครับ
ผมอยากไปเช็คสุขภาพพิญญาต้าจังเลย
โดนยิงครับ
พิญญาต้ายังโดนยิงเลยเหรอ
อาการ
คือผมก็ไม่รู้อะไรมากครับคือตอนนั้นกำลังปาร์ตี้อยู่แล้วจู่ๆก็มีคนถือปืนกับอีกคนนึงเหมือนจะถือมีด3เล่มได้ครับผมแล้วรู้สึกว่าหน้าตาเขาดูไม่ค่อยปกติครับคนนึงก็หัวซีดกว่าปกติถึงจะดูหัวซีดแต่ก็เหมือนจะมีสีแดงแซมๆอยู่บนหัวครับส่วนอีกคนนึงก็หัวดำครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะน้ำลายฟูมปากด้วยนะครับตอนเข้ามาครับลูกผมโดนพาตัวไป
เอาเหอะ อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่มังกร
จริงๆชิ้นส่วนของมังกรระดับสูงนี่ขายแพงที่สุดเล็ง
ไม่งู
แสงแบบละมุนมาก
ว้า
พี่ก็นึกถึงอะไรบางอย่างออก ระหว่างที่พี่กำลังหลบหนีเพราะว่าเกิดการอุบัติของปีศาจพี่ได้ขนเงินทั้งหลายของพี่ออกจากบ้านและพี่เตรียมจะหนีไประหว่างที่พี่กำลังเดินผ่านแม่น้ำแห่งนี้พี่ก็ได้เจอกับจอมมารเอ้ยขนอะไรมา
นี่มันนักเลงท้ายซอย
ขนอะไรมา ขนอะไรมาเดี๋ยวมาดูหน่อยสิ
เข้า
เตะ
เข้าอุบัติ
เฮ้ยนี่ขนพวกนี้มาไม่ได้นะขอยึดแล้วจอมมารก็
พี่เข้าใจความแค้นของพี่แล้ว
ได้ยึด เงินทั้งหมดที่พี่มีไป
โอ้พี่จำได้แล้วทำไมพี่จะไปล่าจอมมาพี่จะไปเอาเงินคืนโอเคเฮ้ย
หวาน
ระหว่างที่มาถึงตรงนี้เลก็จำเรื่องบางอย่างได้ flashback ตอนนี้จอมมารได้จับตัวภรรยาคุณเลโกะซังถึงเวลาจบชีวิตรายของเจ้าแล้ว
แม่เหรอ เฮ้ย อย่าทำภรรยาฉัน แก ไอ้จอมมารชั่ว
นี่คือสิ่งที่จำได้
ทำอะไรลงไป
ในอดีตปึ้ง
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
จู่ๆทั้งสองคนนะครับก็นึกออกว่าสถานที่นี้มันคุ้นๆ ทั้งสองคนนะฮะตอนนั้นกำลังจับแก๊งค้ายาเสพติดอยู่ครับผมเห็ดนะครับผมทั้งเห็ดแล้วก็เงินจำนวนมากนะฮะ
นั่นใคร แกหนีไม่รอดแล้วแกจะต้องถูกจับมีอะไรจะสั่งเสียไหม
แต่น้ำลายเขาฟูมปาก
เอาล่ะงั้นฉันใช้กุญแจมือจับกุมเธอเดี๋ยวนี้
โอ้ อย่าจับฉันเลยนะคะขัดขืนค่ะ
ขัดขืนนะ
ไม่ต้องถึงหน้าที่หมอ
โอเคครับ ครับจับได้ครับจับมาแล้วครับ
แล้วผมวิ่งไปเก็บตังค์ข้างหลังและเห็ดทั้งหมดใส่
แต่นี่
ได้ครับ
กระเป๋า
เอา
ได้ครับ
ช่วยไงช่วยเก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน
ก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่นะหลักฐานก็ยังอยู่ในกระเป๋าถึงทุกวันนี้นะครับ
อ่า
อ๋อจำได้แล้วผมอยากไปเช็คสุขภาพเด็กน้อยตรงกลางสระจังเลย
ใช่แล้ว
พบว่าคนบนเป็ดยางเนี่ยครับผม ถูกถอนฟันออกจนหมดครับผมแล้วก็
เออ
หางกระปีกเป็ดโดนตัดไปครับ
แล้วผม CPR
CPR แล้วเขาก็ฟื้นมา <gasps> คุณเป็นใคร
ไม่ต้องตกใจพวกพี่เป็นหมอ
คุณเป็นใครหมอเหรอครับผมจำอะไรไม่ได้แล้วถ้าผมอยู่ไหนทำไมเขามันรอบๆมันมีเลือดเต็มไปหมดแล้วฟันผมไปไหน
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยกับพี่ก่อนใครทำหนู บอกพี่ก่อนเทวดาไปแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
คือผมไม่รู้ล่าสุดผมจำได้ว่าผมมานอนแช่แล้วไม่รู้ผมก็เพิ่งตื่นมาผมก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ทำเกิดอะไรขึ้น <laughs>
โอ้
และระหว่างที่กำลังจะเดินไปครับพอผ่านอันนี้ก็จำได้ว่าคุ้นๆครับเหมือนเคยเห็นมาก่อนเมื่อก่อนครับผมระหว่างที่กำลังทำคดีคดีหนึ่งอยู่เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนะครับผมมีชายเมาหนักนะครับผมทำร้ายร่างกายภรรยานะครับผมจนภรรยาต้องแจ้งความนะครับให้ตำรวจมาช่วยนะครับผม
โอ้
ช่วยด้วยค่ะสามีหนูทำร้ายร่างกายหนูแล้วว่า ครับผมอะไรนะ
โอ้โหทุบด้วยทุบ
พานายไปสงบสติที่ห้องขังก่อนแล้วกัน
จับกุมครับ จู่ๆสายตาทั้งคู่ก็พร่ามัว
ฮะฮะ
จริงๆจอมมารของที่นี่เขาเก่งเรื่องภาพหลอนมาก
ลงไปข้างล่างไปคุยกับต้นไม้ไหมฮัลโหลเป็นคนนะเปล่า
ต้นไม้ ต้นไม้หนี
หรือว่าทุกคนที่เราฆ่ากันมามันเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเด็กที่เรามีเนี่ยมันเป็นปีศาจ
ตอนนี้พี่เห็นเด็กกลายเป็นปีศาจแล้ว
พี่
ไม่เป็นไรปล่อยไป เออไปงั้นพาไปด้วยพาไปด้วย
ทั้งคู่ก็ได้เห็นว่าข้างหน้ามันแปลกไปทำไมมีแต่ตึกแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนี้กำลังเดินผ่านมาระหว่างที่เดินผ่านตรงนี้ก็เห็นเป็นปีศาจสาวเดินออกมาอย่าทำอะไรเราเลยไว้ชีวิตเราด้วย
พี่ขอวิ่งไปฝั่งนู้นโปรยพวกซาก monster ในตัวออกมา นั่นว่าเลย
ตัวนี้ก็วิ่งไป
เป็นยังไงบ้างคุณดูที่นี่เกิดอะไรขึ้น
อ่ะลองเห็ดผมมีเห็ดผมให้เห็ดเขา ขอบใจมากหนู ได้พี่มีอันเดียวพี่มีอันเดียวไม่แบ่งไม่แบ่งหมดแล้ว
<laughs>
หมดแล้วไม่ได้คุณตำรวจเราต้องไปกันแล้วล่ะเขาบอกว่าคนร้ายมุ่งหน้าไปทางนู้น เฮ้ยไม่ต้องตามมาไม่แบ่งไม่แบ่งไปไปไปพอแล้วไปยืนอยู่ที่
ไอ้หนู
คุยกับหนูไม่สนแล้วไม่ทำ
เดิม
ฉันใช้ไม้
อย่างเงี้ยหนูเนี่ยไม่ใช่หนูเนี่ยแบบไปแล้ว
มาทอน ตีมือ
โอ้
ใช้ไม้ตีมือ
ดึงไว้
ใช้ไม้ตีมือ
ใช่ไหมตีโอเค
จับผม
ได้ แล้วก็เขาก็นอนแล้วลายฟูมปากอยู่เนี่ย
โอเค เขาเป็นน้ำลายฟูมปากเหมือนพวกโจรพวกนั้นเลยอะที่รับข้อมูลมาหรือว่าเห็ดนี่หรือว่าเขาหลุดเหรอ
กำลัง เราจับมันขังคุกไปแล้วนี่
เออว่าเขาแหกคุกมาหรือเปล่า
มันออกมาได้ยังไงอ่ะรีบไปกันที่เด็กนี่จะฟื้นขึ้นมากระชากแขนเราต่อเถอะ
โอเคโอเคได้ไปขึ้นรถ
เฮ้ย วิ่ง วิ่ง
ขึ้นรถขึ้นรถ
เออ
แล้วจะคุณตำรวจจะไปไหนครับ
อย่าทำหมาฉัน
เอ๊ะเก่งจริงก็วิ่งตามรถดิวะ
จอมานก็เดินผ่านข้างหลังมา
เจอแล้วเดอะแก๊ง
โอ้โห
ทำอะไรไปทำอะไรลงไปบังอาจฆ่าลูกสมุนปีศาจของข้าอย่างนั้นเหรอเอ้ยพวกจอมานบังอาจเอาพาเมียฉันไปบังอาจขโมยเงินฉันไปนะ
ซับ
บังอาจมาขโมยเงินฉัน
เฮ้ย
ชวบ
โอ้กูจะตายแล้ว
ยัดเห็ดทั้งหมดที่มีให้ตัวองค์กินกลับมา
โอเค
คุณตำรวจ
กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าหายเจ็บเลยครับผมหายเจ็บเลยทุกๆครั้งในชีวิตนี้ไม่เคยรู้สึกกระปี้กระเป๋าขนาดนี้มาก่อนพอมาก็พยายามปาตีเอาพัว โอเคพี่
เราไม่รอด
เออ
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ผู้กองลิโอนจิโตเซช่วยเหลือโลกใบนี้ไว้
เย้
ตอนนี้ผมอยู่ไหนผมอยู่ที่ไหนทำไมเสียงอะไร
อ้าว
ผมได้ยินเสียงอะไรอันนี้ใครเฮ้ยใครพี่เป็นใครเด็กเตียบ
เด็กตีไม่เจ็บหรอก
ตื้อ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 
ฟาดมั่วๆฟาดพัว
หมอเกือบตายคุณตำรวจเด็กตีผมจับเด็กเถอะ
ถอดผ้าปิดตาเด็กถึงว่า
อ๋อโอเค
เออ
โอเค
พี่ถึงกระบองมาจะฟาดผมเหรอพี่เด็กฟาดกลับครับหัวคุณหมอสิ้นใจครับ
พี่
ไอ้เด็กชั่วไปซะปืนสั้น
โป้งพลาดไปโดนคนที่นอนอยู่นี้นะครับผม
ตายแล้วไม่ต้องซ้ำ
พี่จะยิงผมเหรอช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
คว้ากุญแจมือขึ้นมาพร้อมจับกุม <laughs> อ้าวเราได้ถูกจับข้อหาฆ่าคนนะไอ้หนู
คือไม่ทราบว่าเหตุการณ์ร้ายแรงที่เพิ่งเกิดขึ้นที่แรกที่เราพบเจอว่ามีไฟ นะฮะได้ไหม้ขึ้นไปทั่วเลยค่ะคุณตำรวจมีเหตุผลอะไรที่ถึงไม่รับผิดชอบไฟนี้แล้วก็ปล่อยให้มันลามต่อไปคะ
ผมเป็นตำรวจไม่ใช่ดับเพลิงซะหน่อยจะมารับผิดชอบไฟได้ไงเหรอไม่รอดกันหมดแล้วดูสิดูไม่แต่ศพเดี๋ยว
ได้ไปสัมภาษณ์ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะได้เห็นว่ามีรถตำรวจผ่านมาและเมินเฉยและแถมซ้ำนะคะยังขับรถทับศพผู้คนที่กองอยู่กลางถนนนะคะนี่จะแก้ตัวว่ายังไงคะ
ควันไฟมันหนามองไม่เห็นทางเข้าใจไหมมองไม่เห็นทางอ่ะควันไฟมันหนาเผลอบ้างนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะคนร้ายได้แล้วนี่ไงโอ้โห
นอกจากนั้นนะครับทางเราก็ได้ไปที่เกิดเหตุที่ถัดไปนะคะตัวผมนะครับผมเห็นตำรวจ2คนนะครับเดินผ่านทางมา ตอนแรกผมก็ขอให้เขาช่วยครับแต่คุณตำรวจเหมือนเขาขโมยหมาไปครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าแบบตำรวจทำอย่างนี้ได้หรือเขาใช้อำนาจในทางที่ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับนี่
คนมันดูแลตัวเองได้หมามันดูแลตัวเองไม่ได้เป็นห่วงหมาเหมือนมันจะกิน
<laughs>
พาขึ้นรถมาเข้าใจไหมเอ็นดูเอ็นดูหมานะ
อืม
ทางเรายังพบว่าคุณตำรวจเนี่ยได้ขับผ่านที่เกิดเหตุไปโดยที่ไม่ได้ติดตามหรือสอบสวนอะไรเลยนะฮะ
มันจะสอบสวนอะไรก็ชัดอยู่แล้วเนี่ยไม่มีหัวเห็นกันอยู่
<laughs> พื้นที่ถัดไปนั้นเราก็ได้เข้าไปตรวจสอบนะคะไม่ทราบว่ารู้ไหมคะว่าเลือดที่อยู่ในที่เกิดเหตุนี้เป็นของใครคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีหัวด้วยไม่หน้าก็ไม่มีเท้าก็ไม่มีไม่รู้จะดูตรงไหน
นี่ ทางกรมตำรวจได้ตั้งใจสอบสวนหรือเปล่าคะ
เอาแต่หาคนร้ายเนี่ยก็ไปต่อหาคนร้ายตั้งใจเต็มที่เนี่ยเรามาดูผลลัพธ์สิมาดูระหว่างทางอ่ะเราอะ
คุ้นจัด
คิดมากคุ้นๆอะไรไม่มี สืบไม่เก่งเข้าใจไหมสืบไม่เก่ง สืบไม่ค่อยเก่ง
สืบไม่เก่งนี่ถือว่าเป็นข้ออ้างได้ด้วยเหรอคะ
ตั้งใจอะทำอะอย่างน้อยก็ทำอะ เราจะจับผิดกันอย่างเดียวเลยนักข่าวสมัยนี้
เหมือนครอบครัวนี้เขาบอกว่าลูกเขาหายตัวไปแต่ว่ารู้ตัวอีกทีหลังจากที่ได้บอกให้ตำรวจไปตามหาลูกเขาก็ตำรวจก็จับลูกเขาไปแล้วนี่
ลูกคุณน่ะฆ่าตำรวจคนนึงรู้ไหม
หมอ
หมอฆ่าหมอไปคนนึงอะสิแต่สอนลูกดีๆหน่อยลูกก็ไปฟาดงวงฟาดงาใส่หมอตายอย่างงี้หน่อยนะ
อันนี้ทางคุณตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าคะ
เกินกว่าเหตุตรงไหนล่ะผมพยายามจะห้ามน้องแล้วน้องเขาฟาดหมอตายคาที่เลย
ทางเราก็ไปสัมภาษณ์เด็กมาเหมือนกันครับคุณตำรวจพยายามจะยิงเด็กเหรอคะ
อย่าไปเชื่อคำเด็กมันเลอะเลือนเด็กสมัยนี้คุณต้องดูสิ่งสำคัญนี่ผมต่อสู้คนร้ายตรงนั้น
เหมือนทางโรงพยาบาลติดต่อมาแล้วค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณหมอที่อาการโคม่าที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลได้ฟื้นออกมาแล้วนะคะแล้วตอนนี้เหมือนจะให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดได้แล้วค่ะคุณหมอคะไม่ทราบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมเด็กถึงถูกกล่าวหาว่าฆ่าคุณหมอได้คะ
เด็กเอากระบองมาตีหมอ
<laughs> เห็นไหม ไม่ต้องเขาบอกมาตีหมออะ
ตำรวจพูดจริงครับ
เหมือนเด็กน่ะจะไม่มองไม่เห็นด้วยซ้ำนะคะระหว่างที่ตีอยู่เหมือนเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าคะเรา
มันปิดตาและตีตาย
<laughs>
เปิดตามันยังตีอยู่เลย เปิดตามามันฟาดอีกทีหนึ่งนะ
อย่าไปเชื่อมันเชื่อผมดีกว่าครับผมนอนอยู่เนี่ย
จังหวะเปิดตามันยังซ้ำเลย
แต่ เหมือนว่าจะได้ยินมาว่าทางคุณพยาบาลเนี่ยคุณหมอเนี่ยได้ใช้ปืนขู่เด็กใช่หรือนี่เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
โอ้ยเรื่องนั้นไม่จริงหรอกผมตายแล้วผมไม่รู้เรื่อง
เออทำดีทำดีมากเออ
<laughs> อันนี้ซุบซิบอะไรคะซุบซิบอะไรคะ
อ๋อไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไร
ไม่มีครับไม่มีบลูทูธ